อะไรทำให้เราไปด่าความมืด อันแรกเลยอาจจะเกิดจากเรามาจากการศึกษาของไทยอ่ะ ชีวิตเราชอบเลือกกขอคงอข้อถูกที่สุดในเวลาอันสั้น เราก็เลยเลือกช้อยแรกขึ้นมาเลยคือด่า ด่าไปก่อน เรา เราด่าแล้วเราก็ เลือกคลังคำศัพท์ที่มันมีจำกัดในตัวเราอ่ะ ยิ่งเรามาจากครอบครัวที่ด่าเก่งๆ มาจากกลุ่มเพื่อนที่ด่าเก่งๆ เรามีแต่คำด่า เราไม่เคยใส่คำชม คำน่ารัก หรือการมองอีกมุมหนึ่งของเขา สมมติว่าคุณไปบอกว่า ตำหนิใครสักคนว่า ขี้งก คุณมีคำศัพท์อื่นแทนคำว่าขี้งกไหม ซึ่งเป็นมุมมองตรงข้ามกันเลยอ่ะ จริงๆแล้วเขาจะอาจจะไม่ได้ขี้งกก็ได้ เขารักษาผลประโยชน์ ดีไม่ดีผลประโยชน์ที่เขารักษาอยู่ อาจจะเพื่อคุณด้วยซ้ำไป อาจจะเพื่อโลกใบนี้ก็ได้ แต่คลังคำศัพท์คุณน้อย คุณก็ว่าเขางกไปละ คุณไปว่าเขาช่างนินทา เนี่ยไอ้เนี่ยนินทาเก่ง คุณลองมองอีกมุมนึงสิฮะ อะไรทำให้เขาต้องนินทา ที่เขานินทาเพราะอะไร เพราะคุณไม่เคยฟังเขาเลย เขาไม่มีโอกาสจะบอกอะไรคุณตรงๆ เขาก็ต้องใช้วิธีการอ้อม รวมทั้งกับคนอีกหลายคนมากมายที่เขาถูกประณามว่าเป็นคนโกหก เพราะเขาเคยพูดความจริงกับคุณแล้ว คุณไม่ฟังอ่ะ คุณไม่ฟังอ่ะ คุณไปด่าเขาอ่ะ บางครั้งเราอาจจะไปว่าใครว่า ขี้อิจฉาก็ได้ แต่ลึกๆแล้วเขาต้องการอะไร ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มุมสว่างของเขา ใช่ไหม นี่คือจุดตะเกียงแล้วนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ขี้อิจฉา แต่คุณไม่เคยสนใจเขาเลย เขาอาจจะกำลังเรียกร้องความสนใจ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะมาเชิญชวนพวกเราว่า อย่าทำตัวเป็นเลือกข้อถูกที่สุดนะครับ นั้นก่อนที่เราจะ วิจารณ์ใครเนี่ย ห้อยแขวนคำพิพากษาไว้ อย่าเพิ่งรีบร้อนด่า มองดูที่ว่า เออ อีกมุมหนึ่ง another side of coin อีกด้านหนึ่งของเหรียญคืออะไร ใช่ไหมฮะ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ ที่เขาบอกว่า โกหก จริงเขาไม่ได้โกหก คุณเนี่ยรับความจริงไม่ได้ คนที่ด่าความมืดบ่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วเขาคับข้องใจนะ แต่เราไม่เคยรู้ว่าความคับข้องใจคืออะไร เราด่านำไปหมดเลย การที่เราจะรู้ว่าคับข้องใจคืออะไร ต้องมีการฝึกสติฮะ เวลาเราคับข้องใจเนี่ย ตรงกลางอกของเราเนี่ยมันจะแน่น มันจะอึดอัดเนี่ย เราไม่เคย ไปรู้ว่ามันมีการอึดอัดอยู่ตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่า มีสติ รู้ รู้ step ที่หนึ่งนะครับ รู้คับข้องใจ สอง อย่ารีบร้อนพิพากษาด่า แต่ถ้าจะด่าจริงๆ มองอีกมุมหนึ่ง มองด้านสวยงามของเขา ทำได้ครับ ผมเชื่อมั่น
Turn on the light before you blame anything in this world.